มาแต่งตัวกฐินตามกล่องสุ่มกันค่ะ แม่ลองสั่งกล่องสุ่มครั้งแรกเลยนะคะ จาก Unboxbox ค่ะ ชอบในความใส่ใจของเขาเขียนชื่อกฐินมาด้วยค่ะ
เราเปิดกันเลยแม่ถินตื่นเต้นไม่ไหวแล้วทาดา
โอ้โห ถุงที่เขาใส่มาน่ารักมากเลยค่ะ
เรามาเริ่มแกะถุงแรกกันเลย
เอาจริงลุ้นกว่าแม่ก็กฐินเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นข้างในเป็นอะไรนะ โอ้โหทำไมน่ารักจังเลยอะยังไม่หมดยังไม่หมดข้างในถุงที่เห็นว่ามีของอีก โอ้โหลูกบอลอย่างน่ารักเลย
เอาจริงตลอดการถ่ายคลิปนะคะกฐินคือลุ้นทุกถุงค่ะว่าข้างในจะเป็นอะไร โอ้โห ชุดนี้น่ารักมาก มีหมีด้วยค่ะ ไปต่อที่ถุงที่สามเลยค่ะกฐินก็ยังลุ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้เป็นชุดจีนน่ารักเหมือนกัน และถุงนี้เป็นถุงที่สี่ค่ะ เป็นชุดของ Toy Story แน่ๆค่ะ แต่ว่าจะได้แบบไหน โอ้โห สีเขียวเหนียวซับมาเลย และถุงต่อไปจะเป็นหมวกค่ะกฐินได้สีเขียวนะคะ ข้างในกล่องแม่ได้ทั้งหมดห้าถุงค่ะ มีของหกอย่าง น่ารักทุกอย่างเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูความน่ารักของกฐินในแต่ละชุดกัน เริ่มชิ้นแรกด้วยหมวกนะคะ ใส่ปุ๊บเป็นกระต่ายเลย ต่อด้วยชุดที่สองค่ะ มีกระเป๋าหมีด้วยน่ารักมาก ต่อด้วยชุดที่สามค่ะ Toy Story อันนี้คือน่ารัก และชุดสุดท้ายค่ะ จะเป็นชุดจีนกฐินใส่นี่คือผ่องเชียว และแม่คือชอบพวงกุญแจกฐินมากค่ะ ที่ร้านวาดเหมือนกฐินมากๆเลย ชุดเขาใส่เป็นแก๊งก็น่ารักนะคะ
โอ้โหชมิวกับชิวมาใส่อย่างน่ารักเลย
และที่ถูกใจกฐินสุดๆก็น่าจะเป็นลูกบอลเนี่ยแหละค่ะกฐินจะชอบบอลแค่ไหนไปฟังเสียงการเล่นกันค่ะ
คลิปนี้ถินไปก่อนนะ ใครสนใจกล่องสุ่มแบบถินก็ Unboxbox เลย บาย